สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สาวกแพรวพราวซันนะครับเขาก็ เข้าใจแหละเรื่องของการออกมา ระบายในเรื่องของงานนะครับหลายคนมองว่าซันวงศธรกับแพรวพราวเนี่ยงานน้อยแล้วก็ไม่มีใครจ้าง เนื่องจากว่า สันดานไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็นิสัยมักจะเข้ากับคนทางโซเชียลไม่ค่อยได้ คือนางเป็นคนชอบโวยวายหรือเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอดดิวก็เคยบอกไปแล้วว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาจะไม่เหวี่ยงหรือวีนใคร นอกจากคุณไปว่าหรือด่าบรรพบุรุษของเขา เขาเป็นคนไม่ยุ่งครับสไตล์เขาแมนๆเลยฮะทำงานลุยอย่างเดียวไม่สนใจใครนะเขาก็ต้องเก็บเงินเหมือนพวกเราแหละเขาก็อยากทำงานไม่อยากให้ใครมาว่าเขาเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าการทำงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยหัวใจหลักคือการให้กำลังใจ เพราะถ้าเราให้กำลังใจเขาเนี่ยเขาจะได้มีแรงต่อสู้ในการทำงานแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยคิดว่าเราทำได้เราเก่งเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองเรามีวินัยคิดแบบนี้ได้ทุกวันเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีค่าเว้ย ฉันก็ทำได้นี่หว่าจากคนที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่เก่งพอได้ลองทำได้ฝึกฝนอันเนี้ยจะทำให้เราเก่งและขอเสริมอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการมีวินัยคือวินัยเนี่ยมันคือการที่เราทำอะไรซ้ำๆนะครับเมื่อเราทำอะไรซ้ำๆเรามีวินัยทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นพอเก่งเราก็จะกลายเป็นคนที่ชำนาญในทางนั้นนะครับนี่แหละคือผลของการมีวินัยคือทำทุกวันห้ามบ่นห้ามเบื่อนะครับ น้องซันเนี่ยล่าสุดเขาก็ออกมาไลฟ์สดเนาะก็คือ อยากให้ฟังเขานะครับ คือเขาก็ระบายอะนะเมื่อคืนก็เป็นอะไรที่ปังมากเรื่องกลุ่มปิดนะครับ ปังจริงๆเลยนะ มาอยู่ที่คนด้วยคนชอบไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูแค่นี้น้องซันคือก็ทำคลิปออกมาไงเขาขอบคุณคนที่ มีแต่ให้น้องแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ support นะครับเขาขอบคุณทุกคน คนที่รักเขาก็ส่วนคนที่รักเขาคนที่ไม่รักเขาก็ต้องปล่อยไปถูกไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องไปยื้อใครไว้เพราะสิ่งแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนที่ชอบจริงๆนะบางคนไม่ชอบหมอลำบางคนไม่ชอบลิเกก็มีเยอะแยะไปแต่สำหรับน้องซันเนี่ยคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าน้องเนี่ยมีความสุขหรือเปล่าสรุปก็คือน้องซันมีความสุขในทุกๆวันที่ทำแล้วก็การใช้ชีวิตไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยเขาไม่ได้เดือดร้อนต่อให้ไม่มีงานเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับไม่มีความเดือดร้อนอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าน้องซันเนี่ยเขาก็อยู่กับใครล่ะแพรวๆคนที่ ทำงานแล้วมีเงินหมุนตลอดนะ ไม่ต้องกลัวครับการวางแผนคือการที่น้องซันเนี่ยเขาเตรียมการมาแล้วเพื่อที่จะ อยู่กับหมอลำวงดังนะครับทำให้ตัวน้องซันเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าควรจะใช้ชีวิตอย่างไร ใครที่สนใจใครที่ไม่สนใจนะน้องเขาสามารถที่จะประเมินได้นะว่าใครเนี่ยอยู่กับเขาอยู่ข้างเขา นะครับ เขามีอีกหลายอย่างนะแล้วก็ไปพูดว่าเขาอ้วนเขาแบบกินจุไม่มีงานทำเอาแต่กินจนกลายเป็นหมูกลายเป็นงูหลามมั่งแหละกลายเป็นอ้วน ดูสิทำไมน่าเกลียดจังทำไม คุณไปว่าเขาแบบเนี้ยรู้ไหมว่ามันเกิดการบูลลี่กันเกิดขึ้นแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าการบูลลี่คนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะไอ้ดิวเห็นน้องซันเขาออกมาไลฟ์สดไงแล้วก็เห็นว่าน้องเนี่ยได้ระบายว่า คุณเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตของเขาเขาสามารถเดินเองได้เขาโตแล้วแล้วเขาจะเดินไปกับใครนั้นเนี่ยมันไม่สำคัญแต่สำคัญประเด็นที่ว่าคุณนะครับ เป็นแฟนคลับของบิ๊กใช่ไหมแล้วคุณจะมาจับผิดเขาเรื่องอะไรทั้งๆที่บิ๊กเขาไม่ได้รักแพรวๆแล้วและแพรวๆก็ไม่ได้รักบิ๊กแล้วแต่ยังคงมีความห่วงใยแล้วก็มีความ อ่อนไหวต่อเรื่องลูกทั้งสองคนนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องส่วนตัวแพรวกับบิ๊กเขาเลิกกันแล้ว นะจบกันไปแล้วน้องซันจะเข้ามาใช้ชีวิตแล้วก็เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่แพรวๆขาดหายโดยที่น้องเนี่ยเอาความสามารถของน้องเนี่ยได้ลุยไปกับแพรวๆได้สู้ไปด้วยกันได้ออกงานไปด้วยกันได้เล่นมุกตบมุกโบ๊ะบะนู่นนี่นั่นนะครับสารพัดที่เขาจะเล่นวางแผนนะการทำงาน organize ต่างๆนะครับเรื่องของการแสดงโชว์แบบเนี้ย ทำไมเราไม่ชื่นชมเขาทำไมเราไม่ไปบอกว่าซันเก่งขึ้นซันมันดีขึ้น มองข้าม ความอวบของเขาไปเลยอ่ะเพราะว่าตัวจริงไม่ได้อ้วนไม่ได้อวบเลยนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยัดเยียดจังจริงๆคุณอย่าไปอะไรกับกล้องนะคุณอย่าไปอะไรกับกล้องกล้องมันทำให้เราบวมและขยายขึ้นนะจากเลนแล้วก็จากรุ่นของแต่ละยี่ห้อนะส่วนมากกล้องเนี่ยจะทำให้เราบวม ยิ่งถ่ายช้อนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหนะพุงกระจายถ้าถ่ายบนลงล่างมันก็จะกลายเป็นหัวใหญ่ตัวลีบใช่ไหมฮะถ่ายช้อนล่างขึ้นบนก็กลายเป็นขาใหญ่ มือโปรทั้งหลายจึงปรับนะครับในการทำงานโดยการใช้กล้องแล้วก็พยายามปรับองศาให้มันพอดีพอดีนะบางคนก็บอกว่าทำไมรูปนี้หล่อจังทำไมรูปนี้ขี้เหร่จังก็บอกไงมันคือกล้องมันคือมุมกล้องครับเอาจริงๆคือไปดูตัวจริงดีที่สุด แล้วจะพูดเหมือนแอดเลยว่าตัวจริงน้องน่ารักจริงๆแพรวสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เสน่ห์ของการทำงานมันจะมี charisma ออกมา มีความเป็นออร่าออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยแหละคือดารา เนี่ยแหละคือดาราหมอลำซิ่งที่อยู่วงการมานานนะครับ น้องซันทำไมผ่านช่อง 7 มาได้ เพราะเขา cast แล้วว่าน้องดูดีเขาก็เลยผ่านช่อง 7 มาได้นั่นคือการ cast มานะครับอ่ะสรุปปัจจุบันก็คืออยู่กับแพรวๆก็คือมีความสุขดี ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่รู้สึกแย่อะไรทั้งนั้น มันอยู่ที่การให้กำลังใจ ถ้าเราให้กำลังใจทุกอย่างคือจบนะครับ สบายใจได้สบายๆไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ ใครจะว่าเรายังไงก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเขาก็ดิ้นตายไปเองนะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ